สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ ครูนูทวีวันนะคะ วันนี้มาเพจครูนูทวีวันนะคะ ซึ่งวันนี้บรรยากาศที่บ้านครูนูนะคะ ฝนตกนะคะ สัญญาณเน็ตไม่รู้จะเร็วและแรงหรือเปล่านะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ สัญญาณใจและมหาปัญญาที่ได้ครูนูตั้งใจออกมาวันนี้นะคะ เร็วและแรงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวครูนูต้อง ขอสนับสนุนตัวเองออกไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราสนับสนุนตัวของเราเองนั่นเช่นกันนะคะครูนูไม่ได้ออกมาไลฟ์ตั้ง3วันเลยค่ะทุกคน <laughs> เห็นไหมว่าถ้าเราได้หยุดแล้วอ่ะมันจะเหมือนกับว่าขาดช่วงอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเราได้ทำต่อเนื่องนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่กำลังเริ่มสร้างตัวตนนะคะ หรือต้องการออกมาสร้างตัวตนนะคะ ครูนูบอกได้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามถ้าเราบอกตัวเองว่ามันง่ายนะคะ มันก็ง่ายตามที่คุณพูดกับตัวเองนี่แหละ เพราะว่าปากของเรานี่เป็นปากที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ ตัวเราทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ครูนูจะมาแบ่งปัน 3 พลังนะคะ ที่เร่งสปีดพาคุณไปสู่เป้าหมายค่ะ รู้สึกได้ยินแล้วรู้สึกแบบมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดใช่ไหมคะ ครูนูเองนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เราอะมุ่งมั่นนะคะ เรารู้ตัวเราเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือว่าโลกออนไลน์นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่มุ่งมั่น เราก็คู่ควรกับทุกสิ่งที่เราใฝ่ฝัน ทุกสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าไว้มันเป็นของเราอย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วครูนูเชื่อนะคะว่ามีใครหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้ยังไง ฉะนั้นวันนี้ครูนูเลยนำ3พลังนะคะที่จะช่วยเร่งสปีดให้คุณไปสู่เป้าหมายพร้อมๆกันค่ะ หรือคุณอาจจะวิ่งเร็วกว่าครูนูก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่เราได้ออกมาแบ่งปันความรู้ เราก็โคตรยอดเยี่ยมแล้วนะคะ สวัสดี1ล้านคนที่เข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่มาร์ครักครูนูอีกแล้วนะคะ <laughs> ให้ครูนูพักนิ้วบ่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูนูก็ต้องขอสนับสนุนตัวเองออกไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยครูนูแชร์ออกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าการที่เรานะคะสนับสนุนสิ่งดีๆนะคะ สิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวขอแบ่งปันออกไปก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็รอครูนูแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> พักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูนูขอเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ โอเค ชัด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 แล้วเราก็ต้องแบ่งปันออกไปก่อนครูนูนะคะ สามารถแบ่งออกไปได้แค่หน้าเฟซตัวเองนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ครูนูอ่ะเห็นไหมทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการที่เรามีกลุ่มเป็นของตัวเองมันสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราไม่สามารถที่จะแชร์ไปที่ไหนได้เลยนะคะเราก็แชร์เข้ากลุ่มของเราค่ะซึ่งวันนี้ครูนูก็มีกลุ่ม Facebook อยู่2กลุ่มนะคะ <laughs> ก็จะสามารถแชร์เข้าได้เฉพาะ ของตัวเองนะคะเพราะว่าพี่มาร์คไม่ให้แชร์เข้ากลุ่มอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ อ้าวไม่ให้แชร์ค่ะทุกคนเขาไม่ให้แชร์สร้างตัวตนงั้นครูนูก็อ๋อถ้าอยู่ในเพจนี้ครูนูมีกลุ่มอยู่1กลุ่มนะคะ กลุ่มที่เราสร้างอ้าวไม่ให้แชร์สักอันเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะงั้นก็เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยว จิตครูนูสื่อถึงใครคนคนนั้นก็จะมาเจอครูนูนะคะ <laughs> เอาเริ่มพลังแรกเลยนะคะวันนี้เนาะ ครูนูนะคะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะในโลกออฟไลน์หรือว่าโลกออนไลน์นะคะเพราะเราอยากพาชีวิตของเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอค่ะวันนี้เรารู้ว่าชีวิตของเรานะคะอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะบางคนอาจจะอยู่ในวิกฤตหรือว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ใดก็ตามนะคะถ้าคุณหยุดเรียนรู้หยุดพัฒนาตัวเองไม่มีทางที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดในวันนี้นะคะคุณต้องคอยเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลาซึ่งวันนี้พลังแรกเลยที่จะทำให้คุณพาตัวเองสปีดไปสู่เป้าหมายก็คือคุณต้องเลือกค่ะ รู้หรือเปล่าว่าชีวิตของคนเรานั้นเราสามารถเลือกได้นะคะไม่ใช่ว่าเรา เกิดมาแล้วเราคิดว่าโลกนี้เลือกให้เรานะคะถ้าเราเองไม่เป็นผู้เลือกโลกใบนี้จะเลือกให้เราอย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นการที่คุณรู้แล้วว่าอ๋อชีวิตของเราเราสามารถเลือกได้ด้วยเหรอนะคะเมื่อก่อนครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่รู้เลยว่าเราสามารถเลือกได้นะคะใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ออกไปได้แชร์ออกไปหลายๆกลุ่มได้ยิ่งดีนะคะ <laughs> แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปเนาะเพราะว่าเรารู้หรือเปล่าว่าอย่างครูนูเนี่ยอาจจะ คิดว่าตัวเองไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้ครูนูก็จะไม่ออกมาแต่วันนี้ครูนูเชื่อค่ะว่าครูนูสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ครูนูเลยเลือกที่จะพาตัวเองขึ้นมาอยู่บนออนไลน์และถึงแม้วันนี้นะคะอาจจะยังไม่ถึงคน เป็นร้อยเป็นร้อยล้านพันล้านแบบนี้แต่เรารู้ว่ามีใครเยอะแยะมากมายค่ะที่เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจนะคะแค่เราได้ออกมาเอาความกลัวที่เคยมีอยู่นะคะตัดมันทิ้งไปและเอาความกล้าขึ้นมาแบ่งปันสิ่งดีๆนี่แหละเราสามารถเป็นไอดอลให้ใครอีกหลายๆคนค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดคุณสามารถเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ค่ะอย่างวันนี้นะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณต้องการพัฒนาตัวเองแต่คุณมีความรู้สึกว่า คุณคงทำไม่ได้นะคะนั่นก็หมายความคุณได้เลือกแล้วค่ะแต่อย่างครูนูและทุกคนที่ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์และได้พาตัวเองมาอยู่จุดที่ดีกว่าจุดที่สูงกว่าการที่เราเคยเป็นนะคะอย่างวันนี้เราหลายๆคนเลือกเส้นทางของตัวเองอาจจะเลือกผิดบ้างเลือกถูกบ้างนั่นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้อย่างแท้จริง แต่อย่างครูนูได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครูนูรู้เลยค่ะว่าการที่เราเลือกนั้นเราควรเลือกแบบไหนนะคะเราต้องเลือกมาจากหัวใจของเราค่ะสิ่งไหนที่เราได้ทำสิ่งไหนที่เราได้อยู่ด้วยเราได้คลุกคลีด้วยเราได้หมกมุ่นด้วยแล้วเรามีความสุขสิ่งนั้นแหละถือว่าเป็นสิ่งที่คุณทำถูกแล้วนะคะถ้าสิ่งที่คุณเลือกและทำอยู่ณตอนนี้มันทำให้คุณมีความสุขนะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะเร่งสปีดให้คุณไปสู่เป้าหมายได้อย่างแน่นอนค่ะและสิ่งที่สองวันนี้นะคะรู้หรือเปล่าว่าพลังแห่งการโฟกัสหรือว่าพลังแห่งความมุ่งมั่นนั่นเองค่ะอย่างใครหลายๆคนนะคะอยากมีเป้าหมายคือมีเป้าหมายอยู่แล้วในหัวนะคะหรือในหัวใจคุณนะคะแต่ไม่สามารถที่จะโฟกัสถึงสิ่งนั้นได้หรือไม่สามารถที่จะมุ่งมั่นทำในสิ่งนั้นได้เลยนะคะนั่นมันก็จะทำให้คุณไม่มีทางที่จะได้ในสิ่งนั้นมาอย่างแน่นอนค่ะอย่างครูนูและใครอีกหลายๆคนในวันนี้นะคะรู้ว่าเราสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่เราต้องการได้นะคะแต่เราต้องรู้จักโฟกัสหรือว่ามุ่งมั่นในสิ่งที่เราต้องการค่ะถ้าวันนี้เรารู้ว่า อย่างเช่นคุณนูอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณนูก็ต้องพาตัวเองเข้ามาอยู่ใกล้คนสำเร็จอยู่กับสิ่งที่เราอยากพัฒนานะคะไม่ใช่อย่างเช่นว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะรวยขึ้นแต่ยังอยู่ในแวดล้อมกับคนที่ ยังไม่รวยหรือว่าคนที่ยังมี mindset เดิมๆคนที่ยังมีความคิดติดอยู่ในกรอบนะคะครูนูไม่เอาแล้วค่ะครูนูพาตัวเองเข้ามาอยู่ในจุดที่เห็นแต่ความมั่งคั่งเห็นแต่ความร่ำรวยเห็นแต่คนที่มี mindset ดีๆเห็นแต่คนที่เข้าไปสู่เป้าหมายนะคะมาเรียนรู้มาพัฒนาไปพร้อมๆกันค่ะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นก็ขยายและถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งไหนเราก็สำเร็จยิ่งใหญ่และไปสู่เป้าหมายเราได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าพลังแห่งความมุ่งมั่นนั้นนะคะเราไม่มีทางรู้หรอกนะคะว่ามันจะ สำเร็จตอนไหนมันจะเกิดผลลัพธ์วันใดนะคะแค่เรามุ่งมั่นและทำมันต่อไปทำสม่ำเสมอทำตลอดไปตลอดชีวิตของคุณนั่นแหละถ้าหากว่าคุณต้องการความสำเร็จแบบใดคุณต้องการเป้าหมายแบบไหนคุณก็ต้องทำตลอดชีวิตของคุณเพราะว่า หากวันนี้เราอยากจะสำเร็จเราอยากจะมีชีวิตที่ขึ้นอยากร่ำรวยนะคะอยากจะมีรายได้อยากจะมีสิ่งที่ดีกว่าแต่เรายังพาตัวเองไปอยู่ณจุดเดิมไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมพัฒนาไม่ยอมโฟกัสไปถึงคนสำเร็จไม่ยอมดูว่าเอ๊ะวันนี้คนสำเร็จเขาคิดยังไงเขาทำแบบไหนนะคะถ้าหากว่าเราก็คิดอยู่เอ๊ะเขาทำยังไงเขาทำแบบไหนแต่ไม่ได้พาตัวเองเข้าใกล้เลยมันก็ไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าเขาทำยังไงนะคะ อย่างครูนูวันนี้ครูนูพาตัวเองเข้ามาอยู่ใกล้คนสำเร็จเข้าไปเรียนรู้นะคะในจุดที่ครูนูอยากจะเป็นในจุดนั้นครูนูอยากร่ำรวยขึ้นอยากสำเร็จขึ้นอยากทำบุญเยอะๆอยากช่วยคนได้เยอะๆนะคะเราแค่สำเร็จได้ขั้นหนึ่งเราก็ส่งต่อเราก็ถ่ายทอดได้นี่มันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมแล้วนะคะฉะนั้นหากวันนี้ คุณยังไม่ได้โฟกัสคุณยังไม่ได้มุ่งมั่นคุณก็แค่กลับมาพัฒนาตัวเองมาเรียนรู้มามุ่งมั่นต่อให้กับตัวเองไปสู่เป้าหมายค่ะมามุ่งมั่นมาเรียนรู้มาโฟกัสไปพร้อมๆกันนะคะและสิ่งที่3พลังที่สำคัญอีกเช่นกันนะคะคืออันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะพลังที่3นี้นะคะคือพลังแห่งการศรัทธาค่ะศรัทธาในที่นี้นะคะคุณต้องศรัทธาในตัวของคุณเองอย่างสุดจิตสุดใจนะคะไม่ว่าวันนี้คุณรู้ว่าคุณต้องการเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะแต่คุณยังมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์ตรงหน้าหรือว่าสถานการณ์ณขณะนี้มันไม่ได้ดูแบบเหมือนที่จะพาตัวเองไปสู่เป้านั้นได้เลยนะคะคุณต้องยังศรัทธา <laughs> ยังศรัทธาในตัวเองนะคะสวัสดีค่ะครูซาซ่าขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะวันนี้ครูนูมาเจอกันในเพจครูนูทวีวรรณนะคะขอบคุณนะคะครูดาวขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะพลังแห่งความศรัทธานี้นะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะมันเลยทำให้อย่างครูนูอย่างครูซาซ่าและทุกคนที่ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ไม่ว่าสถานการณ์ขณะนี้ตอนนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่เราก็ยังศรัทธาในตัวเองค่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณได้เท่ากับตัวของคุณเองค่ะเพราะหลายคนที่พลาดนะคะกับความสำเร็จหรือว่าพลาดกับเป้าหมายนั้นเพราะเราไม่มีพลังในการศรัทธาในตัวเองค่ะครูนู รู้เลยว่าคนสำเร็จกว่าที่เขาจะสำเร็จนะเขาต้องเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วเราอยากสำเร็จยิ่งใหญ่ให้เท่าเขาเราได้เจอเท่าเขาหรือยังและเราสามารถทำได้เท่าเขาหรือยังแค่นี้เลยค่ะยิ่งมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อณขณะนี้เราอาจจะยังทำไม่ได้เท่าเขาเพราะว่าการที่เราเห็นคนสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นที่เขาสำเร็จยิ่งใหญ่เราได้ไปอ่านหนังสือเราได้ไปเรียนรู้เราได้เข้าใกล้เขาเราถึงได้รู้ว่าไอ้ที่เราเจอเนี่ยมันน้อยนิดเหลือเกินนะคะ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเจออะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าแม้กระทั่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันเจอปัญหายิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะมันอาจจะเป็นปัญหาแค่เล็กๆก็ได้แต่คุณตีโพยตีพายไปเองว่าสิ่งนั้นมันยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามต้องรู้ไว้ว่าคนสำเร็จที่เขาสปีดพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นเขาต้องใช้พลังศรัทธาในตัวเองมากมายขนาดไหนค่ะเพราะว่า ในวันนี้อย่างวันนี้นะคะหลายคนอาจจะยังมีชีวิตแบบเดิมๆนะถึงแม้ว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่อาจจะดีขึ้นนิดนึงหรือว่าบางคนอาจจะก้าวกระโดดไปยิ่งใหญ่แล้วแต่ถ้าหากวันใดคุณหมดพลังศรัทธาในตัวเองแล้วนะคะสิ่งนั้นมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมหรืออาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรที่จะเก็บรักษาไว้ให้ดีและเพิ่มเติมมันทุกวันก็คือพลังแห่งความศรัทธานั่นเองค่ะเห็นไหมทั้ง3พลังนี้นะคะ มันทำให้ครูนูรู้ได้เลยว่าครูนูอ่ะสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเพราะว่าครูนูได้รู้ความลับนี้แล้วนะคะว่า3พลังเนี้ยมันนำพาเราสปีดไปสู่เป้าหมายแน่นอนนะคะขอเพียงแค่เรายังเชื่อมั่นเรายังศรัทธาเรายังมุ่งมั่นเรายังโฟกัสและเราเลือกชีวิตที่เราต้องการแค่นี้แหละค่ะคุณสามารถไปสู่เป้าหมายได้นะคะจงเชื่อในตัวคุณเชื่อในคนที่คุณเป็นนะคะแล้วคุณก็สำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนเหมือนครูนูทุกวันนี้ครูนูเชื่อมั่นนะคะว่ายังไงยังไงนะคะสิ่งที่ฉันต้องการมันก็ได้มาแบบง่ายๆสบายๆอยู่แล้วแค่วันนี้เราอาจจะเจอบททดสอบนะคะแต่อย่าคิดว่ามันเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่เพราะถ้าคุณคิดว่ามันเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่หมายความว่าคุณไม่เคยได้เอาตัวไปใกล้คนสำเร็จเลยคนสำเร็จเขาเจอเยอะกว่าคุณมากมายเลยค่ะคุณนูไปอ่านหนังสือแล้วคุณนูรู้สึกว่าอุ๊ยปัญหาของเรามันกลายเป็นเรื่องแบบขี้เล็บมากเลยนะคะคนสำเร็จที่เขาเติบโตยิ่งใหญ่เกรียงไกลไปทั่วโลกอ่ะเขาเจอมาเยอะกว่าเราอีกค่ะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวครูนูสรุปให้เลยนะคะ3พลังที่จะนำคุณสปีดตัวเองไปสู่เป้าหมายคือ1พลังของการเลือกค่ะคุณเท่านั้นที่จะเลือกชีวิตให้กับตัวเองได้นะคะอย่าคิดว่าคนอื่นเลือกให้คุณหรือว่าโลกเป็นเลือกให้คุณเองนะคะถ้าคุณไม่เลือกคนอื่นหรือว่าโลกใบนี้จะเลือกให้กับคุณฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ชีวิตของตัวเองไปสู่ความสุขความฝันเป้าหมายที่คุณต้องการเท่านั้นค่ะสิ่งไหนที่คุณทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีพลังนั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณเลือกถูกที่สุดแล้วค่ะเพราะอารมณ์ความรู้สึก มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นมันใช่สำหรับเราหรือเปล่านะคะ และพลังที่2ก็คือพลังแห่งการโฟกัสหรือมุ่งมั่นนั่นเองค่ะถ้าวันนี้เราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากสำเร็จเราอยาก speed ไปสู่เป้าหมายแต่เราไม่เคยได้โฟกัสอะไรเลยเราไม่เคยมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราอยากทำเลยนะคะ มันก็ไม่มีทางสำเร็จแน่นอนค่ะ พลังแห่งการมุ่งมั่นหรือพลังแห่งการโฟกัสไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ คือขอเพียงแค่เรารู้อย่างแน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราจงมุ่งมั่นมันต่อไปค่ะ และมันก็จะทำให้พลังนี้นำคุณไปสู่เป้าหมายนะคะ และสิ่งที่3พลังยิ่งใหญ่ในนี่ก็คือพลังแห่งการศรัทธาค่ะ ถ้าวันนี้เราหมดสิ้นศรัทธาในตัวเองแล้วนะคะ ไม่มีทางเลยที่คุณจะสำเร็จค่ะ เพราะรู้หรือเปล่าว่าคนสำเร็จยิ่งใหญ่นั้น กว่าที่เขาจะมาสู่เป้าหมายสู่ความฝันของเขาได้เขาล้มมาไม่รู้จะกี่ครั้งค่ะ ถึงแม้ล้มกี่ครั้งเขาก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะว่าเขาเชื่อและศรัทธาในตัวเองค่ะ พลังศรัทธานี้ยิ่งใหญ่มากมาย คุณจงรักษามันไว้ให้ดีนะคะ ถึงแม้วันนี้คุณอาจจะสำเร็จรู้สึกว่าฉันสำเร็จนิดหน่อยเอง หรือว่าฉันอาจจะยังไม่สำเร็จเลย หรือว่าสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วนะคะ แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณขาดพลังแห่งความศรัทธา คุณอาจจะพาชีวิตของคุณถอยหลังไปเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นรักษามันให้ดีนะคะ พลังทั้ง3พลังนี้ค่ะ ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักษามันไว้นะคะ เอามันไว้ในกำมือคุณเลยค่ะ แล้วยังไงยังไงนะคะ คุณก็สำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ สำเร็จยิ่งใหญ่สำเร็จเติบโตไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ยังไงก็ให้รู้อย่างแน่ชัดไว้เลยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรคุณปรารถนาสิ่งไหน คุณได้มันทุกอย่างอย่างแน่นอนค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักและขอบคุณมากๆเลยนะคะ